ครับ
สัมผัสในสัมผัส
ค่ะ
ครับครับ
นอกเข้ามา แล้วเพลงอื่นมีอะไรที่เป็นเสน่ห์บ้างคะ
ค่ะ
ก็มีนอกจาก 3G ที่สุดของแม่ก็จะมี อย่าเอ่ยคำว่า love อ่า
อ๋ออันนี้ยังไม่เคยฟัง
อืมอันนั้นของเด็กนะใช่ไหมฮะ
อันนี้คือตั้งใจที่จะประชดวัยรุ่นนิดหนึ่งที่ชอบ
อืม
ไหนมันขึ้นต้นไงนะ
ใช้คำว่า love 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 นะตัวเองอะไรเงี้ยมันจะเอ้ยคนเราคนไทยคุณแม่ในนามของคุณแม่ก็ต้องสอนว่าลูกใช้คำว่ารักดีกว่ามันเพราะกว่าเยอะ
รักก็ได้ อ่า
อืม ไหนไหนลองบอกเนื้อมานิดสิเผื่อแม่จะ
ถ้ารักน้องจริง
ถ้ารักน้องจริงจงอย่าเอ่ย คำว่า love เลยไม่น่าฟัง
โอ้ย
อะไรเงี้ย อะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็มี
มันดูแข็งไปบอกกี่ครั้ง
อืม
เอ่ยคำอะไร
พอละ <laughs> แล้วก็มีเกลียดความหนาวอันนี้เป็น
พอละลืมไปละ
character คุณแม่เลย
อื
ที่ไม่เนี่ยไม่ชอบความหนาวดูเลย
ม
<laughs> ข้างในมีอีกประมาณ 5ชั้น
จะต้องบอกว่า ยังไงบ้างคะคุณแม่คะเกล็ดความหนาวทำไมต้องเป็นเกล็ดความหนาว
ก็
ตอนแรกจะไม่ยอมร้องเพลงนี้
ยังไงอะคะทำไมอะคะ
อืมแต่ ก็ไม่เขาขึ้นต้นมาอะไร อะไรนะ
ขอจงอย่าเปิดแอร์
ขอจงพ่อแม่ก็พ่อแม่แม่ขำเลยเห็นไหม
เนาะ เห็นไหมได้ผลไหมฮะผล
ไม่หนูเป็นคนขี้หนาวด้วยไงมันโด
<laughs> เห็นไหม
นใจ
แล้วแม่เนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบแอร์ที่สุดเลยนะ
อ่า
โอ้แม่เราอยู่ด้วยกันได้
ถ้าไม่ร้อนจัดๆจริงๆนะคะ
เห็นไหมมี
<laughs> ค่ะ
มีวัยรุ่นก็ชอบไม่ชอบหนาวมีก็
อืมไม่ชอบ
ไม่ใช่แล้ว
มีเหมือนกัน
หนาวไม่ชอบ
เขาเอาใจแม่
จริงๆอ่ะไหนคุณแม่สักนิดไหมคะสักนิดไหมสัก
เขาแค่สองชั้น
อืม
นิด
เพลงเหรอคะ
อะไรข้อจงอยาก
ขอจงอย่า
ขอจงอย่าเปิดแอร์ ฉันไม่ดื่มน้ำแช่เย็น
อืม
มันหนาวหนาว
มัน หนาว
หนาวจนเข้าเส้น
หนาวจนเข้าเส้นไม่ชอบเลยตรงเนี้ย
มีใครบ้างไหม
อืมกลายเป็นว่าเพลงสำหรับคนดูแลสุขภาพไป
คือคุณไม่คุณแม่เขาคิดว่าเป็นเรื่องปมด้อย
แต่
จริงๆมันไม่
ถ้าพออีกวรรคหนึ่งอ่ะมันก็จะน่ารัก
อะไรเงี้ย
อืม
อะไรนะ
คือเพลงนี้มันก็คือความหมายว่าฉันน่ะหนาวช่วยเธอช่วยมาปลอบฉันหน่อยแม้แต่ผิงไฟฉันก็ไม่พอต้องเป็นไออุ่นของเธออะไร
โอ
อะไรเงี้
เงี้ยมันจะเป็นอย่าง
้
ย
นั้น
ยปกติพี่พันธ์นี้
ไอ้ตรงเกลียด
ทำไมถึงแบบว่าเป็นคน create อะไรที่แบบว่าคนเขาไม่มองแล้วหยิบจับมาทำเป็นเพลงได้คะ
ส่วนมากคนรูปหล่อเป็นอย่างนี้นะ
<laughs> เมื่อกี้คุยกับโปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์บอกว่าเป็นคนอารมณ์ดีมาก
แล้วก็ประมาณนึงแต่น่าจะเฉยแต่ว่ามันมีก็คือขี้เล่นในความคิดอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าครับ
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วเรื่องของความคุ้นเคยสนิทสนมกันนี่คือสนิทสนมตั้งแต่ก่อนที่จะมาจีบลูกสาวคุณแม่หรือว่าเพิ่ง
ว่าอ๋อ
เปล่าค่ะ
มาคุ้นเคยกันตอนที่
ไม่ ครับ
ตั้งแต่เขาแต่งงานกันน่ะฮะเขาแต่
เราก็ได้คุ้นเคยทำอัลบั้มด้วยกัน
ฮะแต่ เขาแต่งงานกันแล้วเสร็จแล้วก็แม่ก็ให้เขามาทานข้าวด้วยกันที่บ้านเลยคือไม่ใช่มาอยู่พักหนึ่งเขาออกอัลบั้มไปหลายชุดแล้วแม่ก็มองดูว่าเอ๊ะเพราะลูกมันมาบ่นเรื่อยว่าขาดทุนขาดทุน
อืม คุณแม่ดูสายตาพี่บันก่อน
ไม่อยากให้บอกใช่ไหม
เจ๊งเจ๊งทุกชุดขาดทุนทุกชุด
แม่ว่าเอ๊ะลูกขาดทุนทุกมาทานข้าวกับแม่ดีกว่าตอนกลางวัน
อืม
บอกกลัวเขา
โอ้นี่ดูมันน่าสมเพชมากเลย
ก็แม่ก็ชอบบอก
ขาดทุนจนไม่มีเงินกินข้าว
บอกแม่เป็นห่วงกลัวเขากินอาหารไม่
คือก็ด้วยความตั้งใจอะเนอะแต่ว่าอาจจะด้วยกระแสของคนฟังเพลง
ได้สุขภาพ
อ่า
พอประจวบกับว่ามาเจอศิลปินที่ สร้างกับแนวเพลงใหม่ๆลูกกรุงที่เป็นยุคไฮเทคลูกกรุงที่เป็นยุคปัจจุบันผสมผสานกับเนื้อเพลงที่อาจจะไม่ค่อยมีใครเขียนในเนื้อหาแบบนี้แต่ว่าตรงใจของคนเขาเรียกอะไรกระแทกใจโดนใจเลยแหละเต็มๆเลยกับคนยุคนี้นะคะ
ครับ อาครับครับ ครับครับ
เพลงอัลบั้มชุดนี้คาดหวังยังไงบ้าง ตอนนี้ได้รับกระแสการตอบรับทั้งอัลบั้มยังไงบ้างคะ มีคนเริ่มถามหา
คุณแม่คาดหวังว่า
ต้อง บันบอกว่ามันแผ่วลง <laughs> กว่ารักยุคไฮเทค
อาจจะเพราะว่ายังเพิ่งปล่อยด้วย
อ๋อไม่ได้เพราะว่าคิดว่ายังไงก็ คือเหมือนว่านักร้องไม่ซิงแล้วไงครับเพราะอันนั้นคือชุดแรก
ใหม่ๆ
แต่เราก็ไม่ได้คาด
อืม
เซ็งๆ
หวังแล้วไม่ได้คาดหวังจริงๆตั้งแต่เริ่มทำเพลงแรกก็ไม่ได้คาดหวังแล้วอะไรก็ได้เพียงแต่ว่าให้มันได้
ค่ะ
คุณภาพ ที่ดีกว่าเดิมอันนี้คือโจทย์ของเรา
อืม
แต่เรื่องความ โด่งดังหรือว่ากระแสนี่เราไม่ได้คิดตรงนั้นเลย
ค่ะ
คิดเรื่องยังไงให้คุณภาพดีกว่าเดิมเพราะฉะนั้นชุดนี้ก็เลยมีความสมบูรณ์ในเรื่องดนตรีมากมายเลย
เนื้อหา
ทั้งการบันทึกเสียงทั้งเครื่องดนตรีที่เพิ่มเติมเข้าไปเนี่ย
ของเพลงก็เยอะ ค่ะ
เยอะมากแล้วก็โอ้โฮมีอะไรเล่นเยอะแยะทั้งแพ็กเกจซีดีอะไรนี้มีลูกเล่นเยอะเลยครับ
แล้วเรามีแขกรับเชิญหรือว่า guest ด้วยไหมคะ
ครับก็มี
ที่มาร่วมแจมกัน
มีคุณเท่ค่ะ
อุเทนพรหมินทร์
ค่ะ
อะฮะ
อันนั้นก็เสียงกังวานเพราะเลยเพลงอะไรคะคุณแม่
ค่ะ ชื่อเพลงปาริชาติสวรรค์
ดอกปาริชาติสวรรค์
ดอกปาริชาติสวรรค์ค่ะคือเขาลงมาช้าไปเพราะแม่ไปแต่งงานเสร็จแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเคยไประลึก
อืม อ๋อ
คือเรื่องราว
ชาติด้วยกันได้บนสวรรค์ว่าเราจะลงมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
ในเนื้อหาเพลงเพลงเดียวเนี่ยเหรอคะ
เนื้อหาเพลงนี้ครับครับ
ใช่ค่ะ
เล่าได้ละเอียดขนาดนี้เลย
ครับ
แล้ว <laughs> แล้วเส
เป็นตำนานเลย <chuckles>
ร็จแล้ว พอเขาลงมาเขาก็เห็นแม่กำลังแต่งงานอยู่กับคนอื่นเขาก็เศร้าใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อะไรเงี้ยแล้วแม่
ก็คือมาอ้างจีบรุ่นใหญ่ว่างั้นเถอะแล้วก็มาอ้างว่าดมดอกปาริชาติสวรรค์มานะถึงระลึกชาติได้เพราะในตำนานมีจริงครับดอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อ๋อค่ะอย่างนี้นี่เอง
อืม
แล้วก็โต้ตอบกันไปมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ก็ได้กวีซีไรต์
ค่ะ
ศักดิ์สิริมีสมสืบมาช่วยแต่งเพลงนี้
ค่ะ โอ้
อา
เพราะมากค่ะ
อันนี้ต้องหาฟัง
เพราะมากเป็นภาษากวีเลยครับ
ค่ะ
เพื่อนแม่ฟังแล้วบอกโอ้โหนี่ตั้งใจจะแต่งให้พวกเราฟังหรือเปล่า
ค่ะ อื
<laughs> อะไรเงี้ย
ม
พวกเราหมายถึงวัยรุ่น <chuckles> รุ่นแรก
<laughs> รุ่นราวคราวเดียวกับคุณแม่ด้วย <laughs> พี่บันคะแล้วตอนนี้ค่ะถ้าเกิดว่ามีคนที่สนใจ อยากจะติดตามผลงานของคุณแม่แล้วก็ใบชาซองเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างคุณแม่จะมีไปร้องคอนเสิร์ตไหมแบบศิลปินที่เขาออกอัลบั้มเดี๋ยวนี้อะไรยังไงคะ
ก็ เข้าไปดูอัปเดตได้ที่ www.baichasong.com นะฮะ
Facebook เหรอคะมีไหม
เฟซบุ๊กก็มีครับเฟซบุ๊กก็ใบชาซองเหมือนกัน
อืม
ครับ
ค่ะอยากให้พี่บันกับคุณแม่ช่วยฝากอัลบั้มนิดนึงค่ะเดี๋ยวพี่บันก่อนละกันพี่บันเรื่องของอัลบั้ม
ครับ พี่ ก็อยากฝากอัลบั้ม ที่ เขาเรียกว่าที่เราตั้งใจทำกันมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นค่ายเล็กๆใบชาซองที่ซึ่งแบบว่าทำงานด้วยศิลปะจริงๆ ไม่ได้คาดหวังยอดขายอะไรเลยแต่ว่าอยากให้คนได้เสพเพลงที่มีคุณภาพแล้วก็ห่างหายไปจากวงการเพลงนานมากนะครับ ก็ คุณที่ได้ฟังเนี่ยจะได้รับความรู้สึก รอยยิ้มแปลกๆและความรู้สึกดีๆกับอัลบั้มบทเพลงของ คุณแม่สวีทนุชและก็ใบชาสองครับ
ค่ะและเห็นว่าอัลบั้มเนี่ยมีเสน่ห์ตรงลูกเล่นของตัวของอัลบั้มเองด้วยนะคะอะไรอะคะพอแย้มให้ฟังได้ไหม
ครับครับ มีโปสการ์ดมีหนังสือธรรมะซึ่งลูกสาวคุณแม่เป็นคนเขียน
หนังสือธรรมะ
ค่ะแต่ว่า
เป็นคนเขียน
เมย์เป็นคนเขียนค่ะลูกสาว
ค่ะ
หนังสือธรรมะนี่มีตั้งแต่อัลบั้มแรกแล้วครับตั้งแต่ต้นฉบับเสียงหวานก็มีหนังสือธรรมะเล่มหนึ่งอันนี้เป็นเล่มใหม่ก็มีเขียนอยู่ในนี้ด้วย
คอนักสะสมนี้ไม่ควรพลาดนะเพราะว่าได้อ่านหนังสือเย็นๆฟังเพลงสบายๆด้วยความหมายดีๆด้วยด้านของคุณแม่ค่ะเป็นศิลปินที่หลายคนจับตามองนะโดยเฉพาะคนที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้วตั้งแต่เพลงรักยุคไฮเทคนะคะอยากให้คุณแม่ฝากผลงานนิดนึงค่ะ
เป็นคอนเซปต์เลยครับครับ ครับครับ ครับ ครับ ไม่ นะ
ก็ฝาก ให้เรามาลองฟังดูนะคะว่าอัลบั้มนี้ จะเพราะพริ้งกว่าอัลบั้มแรกอย่างไรบ้างนะคะก็รับรองว่าคงจะชอบอะค่ะ แล้วก็ถือซะว่าเป็นกำลังใจให้กับศิลปินและค่ายของเรานะคะ
ซื้อแผ่นจริงด้วยนะคะ
ขอให้ซื้อแผ่นจริงนะคะอย่าก๊อปแจกกันจนเราขาดทุนนะคะ
ค่ะ <laughs> คุณแม่บอกว่าอุดหนุนกันเยอะๆค่ะที่สำคัญอย่าเปิดแอร์นะคะ
อ่า
ไม่เกี่ยว ต้องขอขอบคุณพี่บานแล้วก็คุณแม่สวีทนุชนะคะที่วันนี้มาพูดคุยกับเราในรายการ Mango Cafe ขอให้อัลบั้มขายดีๆนะคะแล้วก็มีคนอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะขอบคุณคุณแม่ค่ะพี่บันค่ะ
<laughs> ครับ สาธุ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
แต่ว่าก่อนที่จะลากันไปนะคะทางด้านของพี่บันแล้วก็คุณแม่สวีทนุชเนี่ยมีอีกหนึ่งเพลงใช่ไหม
ครับใช่เดี๋ยวไปร้องอีกเพลงหนึ่งครับ
จะมาฝากกันในช่วงท้ายเพลงนั้นคือเพลง
ครับ Call Center ครับ
Call Center Call Center จะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะแล้วก็เดี๋ยวเบรกหน้านะคะ Mango Cafe มีอะไรที่น่าสนใจรออยู่สักครู่เดี๋ยวเจอกันค่ะ
สวัสดีครับ จะพูดกับใครหรือครับ
ดีใจที่รับตั้งใจจะโทรหาคุณ
หรือโทรผิดเบอร์ผมจะไม่โกรธเคืองคุณ
โทพ่อนักบุญโปรดจงการุณอย่าเพิ่งวางสาย
ได้ยินแต่เสียงสำเนียงที่หวานหยดย้อย
อย่ามัวแต่ฟอยชะรอยคุณคงมั่งม
แหีมช่างหูถึงคุณรู้ได้ไงล่ะเนี่ย
เป็นความหวังดีโทรมาวันนี้ด้วยความตั้งใจ
อย่างนั้นเรา มาเจอกันสักทีดีไหม
ไม่ดีตอนนี้ต้องทำงาน
ยิ้มคุณคงจะเคลือบน้ำตาล
ยิ่งคุยยิ่งนานนอกเรื่องเสียบานผิดจุดประส งค์
อยากไปดูหนังแล้วทานข้าวต่อที่ไหนไหมครับ
เข้าใจผิดไหมไม่ได้โทรมาเพื่อชวน
เอ๊ะ คุณโทรเข้ามาตั้งใจแอคท่าหรือหยวนเนี่ย
ก็คุณนั้นกวนพูดจนฉันรวนไม่ได้ธุระ
อยากพูดเชิญครับ ผมคงสดับคำซึ้ง
ฉันอยากพูดถึงค่าโทรที่ค้างจ่ายมา
ว่าไง เอ้ย โอ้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 ยนี่คอเซ็นเตอร์นี่หว่า
รีบโอนจ่ายมาค่าบริการค้างนานมากแล้ว
เอ้ย อุ้ยติดกี่เดือนเนี่ย ไม่น่าคุยด้วยเลย ไปทานข้าวกันไหมครับ ไม่ทานแล้วก็พูดกับเราอยู่เรื่อยๆ ได้ยินแต่เสียงสำเนียงที่หวานหยดย้อย
อย่ามัวแต่ฟอยชะรอยคุณคงมั่งม
แม่
ี
คุณพูดถึงคุณรู้ได้ยังไงล่ะเนี่ย
เป็นความหวังดีโทรมาวันนี้ด้วยความตั้งใจ
อย่างนั้นเรา มาเจอกันสักทีดีไหมครับมาเจอกันหน่อย
ไม่ดีตอนนี้ต้องทำงาน
ยิ้มคุณท่าทางจะเคลือบน้ำตาล
ยิ่งคุยยิ่งนานนอกเรื่องเสียบานผิดจุดประสงค์
อยากไปดูหนังแล้วไปทานข้าวต่อที่ไหนไหมครับไปไหม
เข้าใจผิดไหม ไม่ได้โทรมาเพื่อชวน
คุณเป็นคนโทรเข้ามาคุณยังมาทำแอคท่าหรือหยวนอีกเนี่ย
ก็คุณนั้นกวนพูดจนฉันรวนไม่ได้ธุระ
อ้าวอยากพูดเชิญครับ ผมคงสดับคำซึ้งรอฟังอยู่
ก็ฉันอยากพูดถึงค่าโทรที่ค้างจ่ายมา
ว่าไง เอ้ย โอ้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  นี่มันคอเซ็นเตอร์นี่หว่าหลงคุยอยู่ตั้งนาน
รีบโอนจ่ายมาค่าบริการค้างนานมากแล
ติดกี่เดือนเนี่ยโอ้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 ยนี่มันเสียงคอเซ็นเตอร์นี่หว่า
้ว จ่ายมาจ่ายมาถ้าทำนั่งท่าพูดจาจีบฉัน
โอ้ยผมต้องรีบวาง
ถูกตัดสายจะว่าไม่เตื
เอ้ย
อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย